เอาไง creeper โอ้โหเกือบโดน creeper ระเบิดเมื่อกี้ เก้ creeper อย่า กูไม่อยากตาย ว้า
แต่ละคน
เฮ้ยเกลวาร์ปทีวาร์ปที
ขอร้องขอโต๊ะครับอันเดียวพอ
วาร์ปที creeper
เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับทีมงาน STC กันนั่นเองเย้ วันนี้เราจะมาเล่น Data Pack ตีแล้ววาร์ปได้
โอ้ย
อ้าว
สาธิตเฉย
เอาไปวาร์ปอ่ะอ๋อนี่เอ้ยเนี่ยวาร์ปแล้ววาร์ปแล้ว
ก็ได้แต่วาร์ปแล้ว
โอเคครับให้พี่เบสชี้แจงรายละเอียดเลยครับ
โอเคครับผมก็ในวันนี้นะครับเราจะมาแข่งกันว่าใครตายเยอะ
ไม่หลัก
ใครตายเยอะที่สุดคนนั้นต้องโดนบทลงโทษ นั่นก็คือ อะไรครับคุณเหมือง
เล่นแบบผีครับ
นี่ก็
เกมพา100 วัน
ตีจังเลย โดยที่เราจะต้องเอาชีวิตรอด24ชั่วโมงนะครับผมเอาแค่24ชั่วโมงใน Minecraft นะ ถ้า ถ้าเอาในชีวิตจริงนี่ก็คือตายก่อนโอเคมา พร้อมนะแยกย้ายกันนะแยกย้ายกันเลยนะ ดู Daylight Cycle 2 ไปละ
ไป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  เอ้ยใครไม่ตีที่อะไรเนี่ย
เอากูมาที่ไหนเนี่ย ยังวิ่งไม่ถึงเลย
เฮ้ยอย่าไปไม่สู่ความจริงเลย
จริงความจริง
ทุบลาก่อนทุกคน
ไอ้ยมึง
ตอนนี้เรามีเดทเขาโชว์นะว่าใครแบบ
ทำไงอ่ะ
ใครตายเยอะที่สุดจะได้ไม่เป็นการโกงจะได้ไม่เป็นแบบ มั่วนับมั่ว
เฮ้ยมาโผล่ที่ไหนเนี่ย
เอาพี่ เอาไปโผล่ที่ต้นไม้ที่ตัดอ่ะ
แล้วมึงได้ไม้ดิเมื่อกี้
แล้วผมได้ไม้พี่มาเลย
ได้มึงต้องโดนที่นี่
ทุบ
ฮึบ
โอ้ยเฮียพี่ตา เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แล้วทำไม
เฮีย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  เฮีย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 
ตายคู่เลย
เฮียเฮียเฮีย
เฮ้ยทำอะไรวะไปอยู่ไหนเนี่ย
ต้า พี่ต้าแล้วทำไมมันโดนผมด้วย
พี่
นั่นเลยดิ
ว่าถ้าเกิดมีคนโดน damage ไงก็ผมโดนลาวา
พี่ตายคู่เลย
พี่ต้าพี่ทำอะไรลงไป
โอเคครับตอนนี้เราเหมือนจะใกล้ได้ผู้ที่จะเล่นแบบผีแล้วตอนนี้
กูไม่ยอม
ยัง
อี
เฮ้ยใจเย็นไว้กู
เฮ้ยเอามันให้ตายเอามันให้ตาย
ดิฟิเขาอะไรอยู่ในตอนนี้
อย่าพึ่ง อย่าพึ่งจะถึงฝันแล้ว
ปีฟู
อย่า
เอา peaceful โอเคมา
ร้องอย่า
difficult easy พอเนาะ
โอเค
อีซี่
ทับ give S A
อืม
B R E A
เอาพิต้าได้ obsidian หรอ
เดี๋ยวพี่ตาเกินไป
กันแล้ว
พิต้าได้ไงเนี่ย
กูเจอประตูในเธอ
อ๋อ
ไหนพี่ไหนเจอใช่ไหมเจอ
เจอประตู Nether ใช่ไหมเจอประตู Nether ใช่ไหม
อย่า
เจอใช่ไหมเจอใช่ไหมเจอประตู
อย่า
ใช่ไหม
Nether
อย่าไม่รู้
ไอ้ กำลังคราฟของเลย
เฮ้ยขอบคุณใครตั้งโต๊ะ craft ไว้เดี๋ยวผมลืมไม่ได้ครับ
ไอ้เหมือนว่าได้ของดียังไง
กำลังครับของเลย
โอ้ย
กำลังออก อะไรเนี่ยอะไรทำไมผมตกโลกอ่ะ
เฮ้ยพี่ต้า
ว้าว
ทำไมผมตกโลกอ่ะเฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยไม่เอาไม่ตาย
ใครโดนแล้ววะ
เกิดอะไรขึ้นเกิด
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
อะไรกัน
หายยังหายยัง
แล้วทำไมผมตาย
อยู่กับเมืองเฉยเลย
แล้วทำไมผมตาย
ใจเย็น
เฮ้ยไม่ตายอีกแล้ว
ทำดี ทำดี
พี่ตา
อ่า
อะไรเนี่ย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เราต้องอยู่ด้วยกันพี่ต้า
อ่ะกูไม่โดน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 
กูก็ไม่เดิน
กูก็ไม่โดนกูไม่โดน
มาที่ดีด้วย
พี่พยายามอย่าให้ติดไฟถ้าติดไฟมันก็เป็นแบบเมื่อกี้
เอออย่าติดไฟดีกว่าติดไฟแม่ง warp มั่วเลยมัน warp ไปทั่ว
ความมั่วเลยภาพตัดแบบรถชนอ่ะ
ไปแช็คมาฟรีเลยเอ้ยแต่เมื่อกี้พี่ไม่โดน warp นะ
มันสุ่มไงพี่มันสุ่มมันสุ่ม
โชคดี
มันสุ่ม
ผมโดนมั่วเลยอะ
ทำไว้เยอะต้องโดนสัก
หาเร่ได้
อืม
กำลังจะลงถ้ำเลยขอบคุณครับ
เฮ้ยเจอไผ่
เฮ้ยใครก็ได้ส่งพี่บัญชี
อ่ะไปไหนพี่
ไปถ้ำ อยากไปถ้ำวะ
อ่ะได้พี่ได้
เห็นภาพเหรอ
เอา
ให้ผมเจอถ้ำแล้วผมเจอ
เฮ้ย
เออเฮ้ยกูมา jungle ไม่ใช่ถ้ำเอ้ามาที่เดิม
ถ้ำแล้ว
อ่ะเอาใหม่
ใจเย็นอย่า
อย่า
ใจเย็นขอร้อง
อย่านะขอร้องขอร้องขอร้อง
ขอร้อง ขอร้องขอร้อง
ขอร้องขอร้อง
เป็นไร
เย้กูมาถ้ำแล้ว
ขอร้อง
พี่ต้าแล้วผมตั้งโต๊ะค้าไปอยู่ผมจะขุดเหล็ก
ได้หิน ของกู
ไม่ผมไม่ให้ลาก่อนพี่โทษที
พี่ต้าเอาแล้วไข่อะไรเนี่ย
ความชั่วร้ายมันอยู่ในตัวของฉัน
โอ้ยกูจะตัดไม้กูไม่ได้ตัดดี
เอาจริงไหมตอนนี้พี่เบย์ได้เล่นแบบผีแล้วเนี่ย
กูไม่ยอมกูต้องหาตัวตายตัวแทน
เออมีโอกาสเยอะสุดละเพราะฉะนั้น
ไม่
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้
ใจเย็นพี่
ไปเลย
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราทั้ง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
4 คนต่อยัง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ตอนกลางคืนมันกูบอกเลยตอนกลางคืนน่ะมัน
โอ้
โดน
<laughs> กูจะล่อตีน creeper เองคอยดู
เฮ้ยใครก็ได้ลองโดดตกจากภูเขาดิ
โอ้ยใจเย็น
มันจะตายก่อนหรือมันจะวาร์ปก่อนวะ
ผมว่าตายก่อน
เฮ้ยพี่ได้เหล็กแล้วว่ะน้องๆ เอ้า พอได้ฐานพอดีเลยมีคนวาร์ปมาตรงฐาน
ไปได้เหล็กนะ
ได้เหล็กอ่ะได้เหล็ก
เหมือนแลกกันอ่ะ
ใจเย็น เอ้ย
เฮ้ย
เออกลับที่เดิม
โอเคจะตก
เฮ้ยเจอทับแล้วเจอทับแล้ว
เฮ้ยแล้วกูจะเผาถ้าเกิดจะเผาของอ่ะ
โอ้โห
ใคร
โอ้โหเจอเพื่อนเต็มเลยถอย
อีบวมอีบวม กลัวของหายจังเลย
ไม่ต้องกลัวพี่หายแล้ว
กูมีแผนแล้ว
เอ้าทำไมใครทำกูไป
Thank you thank you เออ
เหล็กกูอยู่ไหน
ได้แล้ว
ขอบคุณเอ้ยแล้วทำไมใครตั้งเฟอร์แนนด์ไว้เนี่ย
เหล็กกูอยู่ไหนเอาเหล็กกูคืนมา กูเผาเตาอยู่
ไอ้ซอมบี้
เอ้ย
ว่าแล้วมันจะอยู่ไม่สุข
เอ้ย เฮ้ยเจอซอมบี้เออ
โอ้โห
ซอมบี้อ่ะซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
เร็วเร็วตายสักทีตายสักที
ขอร้องเถอะครับ
อ้าวแล้วผมมาอยู่โซนไหนของจักรวาลอะ
เออ
เอาแล้วกูว้ามาเจอซอมบี้
เออเอา
เอาแล้วผมมาอยู่เลวีนเนาะ
เอา แล้วกูว้ามาซอมบี้เอาอุ้ยซอมบี้โคตรเยอะเลย
เอาเลยเอาเลย เอาเลย เอาเลยเอาเลย
อย่าเพิ่งว่าผมเลยนะครับ
มีการต่อสู้ไม่จำแค่นี้เลย
กลับมานี่ เรียบร้อย
เฮ้ยเหมือนตาย
เฮ้ยเจอเหล็กเจอเหล็กเจอเหล็ก จิบหายแล้วไง
เอาตายของหายเอาตกใจนึกว่าตายของหายชิบหายแล้วผมจะไม่เล่นแบบผีผมจะไม่เล่นแบบผี
เล่นไปก่อนเถอะสนุกดี
คนครับ
แต่กู
เกเจอ
ผมจะตามใครก็ได้ตาย
ก็ไม่เล่น
เอา แล้วไงกูมา warp อยู่เลวีเนี่ยแล้วกูไม่มีของด้วย
ไอ้กำลังขุดโต๊ะครับเลย
เอาเลวีแล้ว
เฮ้ยซอมบี้ใครวะ
ไอ้โดนไอ้
เอา
ไปตะเกียวซัมบี้
warp มัวแล้วตอนนี้กู
เฮ้ยลาวาลาวาใครวะ โอ้ยแล้วกูอยู่ในเฮ้ยอย่าเดี๋ยวตาย
เต็มเลยเต็มเลย เต็มเลย
โอ้ยพี่ต้าอยู่ด้านบนนะ
ไอ้เบื่อ
ขอร้อง
กูเห็นนิมิตกูเห็นนิมิต นิมิต creeper creeper
พี่ผมเห็น creeper พี่ผมเห็น creeper
creeper พี่ก็เห็นพี่อยู่ในโลกกับ creeper
ทุกคนว้าวยกเว้นผมตอนนี้
เอาไง creeper โอ้โหเกือบโดน creeper ระเบิดเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยกี่ว่า
มี
เฮ้ย creeper อย่า กูไม่อยากตาย ว้า
แต่ละคน
เฮ้ยเจลวาร์ปทีวาร์ปที
ขอร้องขอโต๊ะครับอันเดียวพอไปเลย
วาร์ปที creeper
ขอมากไปพี่ขอมากไป
creeper
เออเอาเลย
กูรอดแล้ว เฮ้ยไม้ใครอะเอ้า อยู่ที่เดิมเลย กู
อ้าวเหี้ย
เออ ตาย
เอ้ย
พี่ เกือบตาย
พี่เบย์ตามบัวแล้ว
ตายแล้ว
อีกแล้วกูไม่ยอมกูไม่ยอม
เฮ้ย รอมา
อย่านะพี่ตา
อย่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาเหมือนกันไม่เอา
ไม่พี่แก้ว
พี่กำลังหาที่ วางเตาอยู่เนี่ย เสียไปสั่งสี่เตาแล้วเนี่ย
ผมหาที่ดีๆอยู่แป๊บนึงนะ
หาไปก็เท่านั้น
เฮ้ย
เอาไปตอนนั้นดิ
ผมมีความเชื่อ
แต่เขาเวสีมันรออยู่
ผมมีความเชื่อ
ใครไปว่ากับผมเนี่ยไปว่าไปกลางป่า
เชื่อว่า
ผมมีความเชื่อ
แล้วอย่าเพิ่งวาร์ปขอร้อง
แล้ว
อ้าว
ไอ้บอมตายแล้ว
ใครมาเลวีนอีกแล้วเนี่ย
ไอ้บอมก็เอาตายนี่หว่าเมื่อกี้
แต่พี่กล่าวตายเลย
ใช่มันเลยชิงตายก่อน
ขนาดนั้นเลย ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ไม่เชื่อ
เดี๋ยว ที่เห็นใครวับไปวับมาอยู่งั้นน่ะ
เอ้าลงมาอยู่ในเลวีอีกแล้ว ไอ้พี่เบย์ผมสลับกับพี่อ่ะ
รู้ได้ไงวะ
ก็เมื่อกี้ก่อนว่าพี่
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
เล็กเล็กเล็ก
ดีกลับไป
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วเอ้า
กลับไป
เล็กเล็กเล็ก
กลับไป
ให้กูเจ็บให้กูเจ็บ
เล็ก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 ไอ้เล็กเล็ก
เฮ้ยเลยของพี่ของพี่ของพี่
ไอ้
ของผมของผมเป็นของผมแล้วเป็นของผมแล้ว
เอาไปแล้ว
เหี้ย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 
คนแปลกหน้าเอาไปแล้ว คนแปลกหน้าเอาไปแล้ว
คือจะตอนคืนแล้วจะตอนกลางคืนแล้ว
มันแน่งานนี้
กลางคืนมันแน่แม่จะเอากล้องครับ
อุ้ยอุ้ยของหนูของหนูหนูหนูเอาหนูเอาหนูเก็บ ของหนูของหนู
เอาหมดเลย มึงช่วยอย่างนี้
พี่ผมได้แล้วผมได้แล้ว
ได้อะไร
เอาตัวครับกู
ผมขอแล้วกันนะกองซับ เอาขอแล้วกันนะซาโย
ตัวครับกู
อยู่ที่ไหนวะเนี่ย
นาระ
แล้วใคร
เฮ้ยพี่ต้าพี่ต้าพี่ต้า
เอ้ยอยา โอ้ย
พี่บอมพี่บอม
ของพี่
กลับมานี่กลับไป
พี่บอม พี่บอมพี่บอม พี่ต้า
ใครอยู่ที่ไหนกลาง
พี่ต้าพี่ต้า
อยา
เอ้ พี่บอม
กูตกโลก เฮ้ยเมืองอยู่สักที่เดียวขอร้อง
พี่เหมือง ไอเหมืองไม่เอาไอเหมืองไม่เอาไม่เอาไอเหมือง
สักทีสักที
ไอพี่ skeleton ข้างหน้าพี่อะ
กูจะยอมโดนยิงกูจะยอมโดนยิง
อย่ายิงนะ
ไอเหมืองอย่าตามมา
ผมจะตามจองล้างจองผ่านพี่
เหมืองเห็นหน้าไหม
เอ้ย
เห็น
ไอ้บอกไม่เล่นชัวร์เลยว่ะ
เฮ้ยผมขอหมูแล้วกันนะ
ไอ้หมู มากู
ไอ้เหี้ยจะตาย
ไปเล่นหนังผีซะ
เออไม่เคยติดไฟ เอา เอาจะตายจะตายจะตาย
กูรอดแล้ว
ไม่รอดหรอกลาก่อน
อย่านะ ไอ้เบไม่อยากเล่นนี่หว่า
เฮ้ย
ผมต้องเล่นวิธีนี้แหละพี่
เข้าสู่สีกันมากเลยว่ะ
ผมต้องเล่นวิธีนี้แล้วผมขอโทษนะพี่
วิธีมันเกรียน
วิธีฆ่าคน ไม่เอาพี่ตาไม่เอาไม่เอาเอาไอ้เบิร์ดมาดิเอา
เอาใครเอา
เดินขวานจามหัวทีเดียวตายเลย
วาร์ปเร็ว
ขอร้องเถอะครับ
วาร์ปเร็ว
อย่าให้ผมตายอย่างนั้นเลย
พี่บอม
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เฮ้ย
เอ้ยไอ้เบิร์ด
ใครโดนซอมบี้ก็เอาเลย
โอ้ยโอ้ย
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
ไป เอาไปเลย
อยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยบ้าไปไหนเนี่ย
spider
กูอยู่ไหนเนี่ย
จะวิ่งไปตรง creeper เดี๋ยวนี้แหละ
อะไรเนี่ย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 
เอ้ยกูเจ็บ พอแล้วหนูเจ็บแล้ว
ผมไปแล้วเหมือง
ผมอยู่ใต้ดินว่ะ
โอเค
ได้จะดูไม่เรื่องเองหรอ
ผมมาอยู่ตรงนี้ได้ไง
มึงก็ออกจากฝูง monster สิ เจ็บเจ็บแล้วเจ็บแล้ว พอแล้ว
ไม่
เอาเฮียแล้ว skeleton กับมันกับอะไรมันยิงกันเองพี่ต้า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  พี่ต้าพี่ต้า
ก็อยู่ใคร
กูแบบกูก็ฆ่ามา
ผมต้องทำให้พี่เบสผม เคส
เออเวต้านะ
แล้วสูสีแล้วครับตอนนี้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเราต้องสู้ monster เพื่อหาของน้องๆ
เออ
มึงผิดคนไอ้แม่
ถูกคนแล้ว
จะไปละครับวิธีฆ่าคน
เฮ้ยใครเล่นที่สูงวะเมื่อกี้
ผม
พิธา
ชั่วมาก จิตใจต่ำช้าช่วยช้าสามันอันดาราม
ไอ้ทุกคนก็ช่วยกันดิเฮ้ยแล้วไม่อยากโดนอ่ะทุกคนต้องช่วยกันลุงเ
ร่วมมือกัน
ร่วมมือกัน
บ
ร่วมมือกัน
เราต้องร่วมมือกันเราต้องร่วมมือกัน
ลงมือ เอาเลย
ไม่ใช่กูไม่เอากูไม่เอากู
ใครสักคนที่ตายเฮ้ยใครได้ Enderman วะ
ไอเบไอเบ
เลยที่ตายไป จับหน้ามัน
เฮ้ย เฮ้ย
กูจ้าไปเหมืองกูจ้าไปเหมืองกันเลย
อะไรเนี่ย
อย่าทำพี่ตาผมตาย
กูฆ่าหมดในจังหวะเนี้ย เฮ้ย3 คิวเลย
พี่ตาไม่เอาพี่ผมไม่อยากเล่นพี่ไม่เอา
เล่นไปเถอะสนุกดี
ไม่เล่น
ไอ้ข้างหน้าอีกแค่เอื้อมอีกแค่เอื้อม
พี่ตา
เฮ้ยอยู่นะ
โอ้กู10แล้วเนี่ยไอ้ห่า
เยอะจังเลย
ดูมัน
โอ้ย
เอาแล้วไงเอาดุมดำดุมดำ
ใครวะล่ะกูงงหมดแล้วเนี่ย
ทำไมผมว้ามาเมื่อกี้
ผมโดนยิง
เฮ้ยวิ่ง เฮ้ยถ้าเกิดเราวิ่งไปหา creeper ล่ะ
เออนั่นแหละพี่
ใช่ไหมเราต้องโดน damage ก่อนที่จะระเบิดอ่ะ
อ้าวเฮ้ย เฮ้ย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 ทุกคนครับทุกคนครับ
พี่ตาเนี่ย พี่ตาพวกเราหนีพี่
เกลียนเกลียนเกลียน
ตาเราอย่าไปสน พี่ตา
เกลียน
ผมไม่เขาไม่ได้เรียกว่าเกียร์เขาเรียกว่าวิธีเอาตัวรอด
13 ตัวแล้ว
จะเช้าแล้วจะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้ว
ไอ้เหี้ย
หมดเวลาแล้ว
เฮ้ยบ่อเราว่าใครวะ
พี่ต้าเร็วพี่ต้าตอนนั้นผมกำลังเดินไปที่บ่อแล้วว่าพี่ต้าสานฝัน
เฮ้ยใจเย็น ใจเย็น
เอากูตายเอง
โดนตัว เตะกันอย่างเดียวเลยแล้วกัน
เฮ้ยจะเช้าแล้ว
เอาเลย
กูจะตาย
แสงยามเช้าส่องเย็นอำไพ
ตาย
กูจะตาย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 วักกันมันเลยเหี้ย
วักมันเลย
ใครมันว้าวกูว่า
วักกันมัน
การตัดสินครั้งสุดท้าย
วักกันมันเลย
ไปโดนไฟด้วย
การตัดสินครั้งสุดท้าย
โอ้โดนไฟใครเล่นไฟ
วักกันมันเลย
ใครเล่นไฟ
การตัดสินครั้งสุดท้าย
วักกันมันเลย
ดับไฟ ขอร้อง ขอร้องเถอะครับดับไฟดับไฟ
การตัดสินครั้งสุดท้าย
ดับไฟ
มานี่เลย
แสงยามเช้ามาแล้ว
เด็กอาหารก่อนทุกคน
ซอมบี้แม่งวิ่งวนอยู่ตรงเนี้ย รวบรวม monster
กูจะฆ่าใครดี
เอาแล้ว อยากได้
มันจุดไฟแช็กอีก
ไฟ
ใครมาจุดไฟ
ตายเลยหมด จบยัง
กูเดินถึงน้ำเถอะขอร้อง
เช้าแล้วนะ
เอาละ
แล้วหมดเวลา
โอเค
หมดเวลาพี่เบย์คือผู้แพ้ครับทุกท่าน
ไม่ไอเหมืองสักเน็ตเขามันบอกอยู่
โอ้โห
จริงไอ้ไม่ใช่ เราต้องเลื่อนคำสั่ง โอ้โหคำสั่งชัดเจน Date of ครับ to 2 2 โอ
อะไรกูบอกตอนไหนว่ากูแค่อย่างนั้นกูอย่างงี้
ลูกที่พวกเราน่าจะทำสัก100 ตัว
โอ้โห 1,500
1,500
อะไรอะพี่ตาไม่เหมือนที่คุยกันไว้เล ย
คลิปนี้ผมจะสงสารพี่บีเนาะแต่ผมไปเล่นแบบผีก็ได้
เย้เอ้ยเด็กโคตรดีเอ้ยเดี๋ยวพี่ไปเล่นด้วยเดี๋ยวพี่ไปเล่นด้วยดีกว่า
ก็ไปกันให้หมดเนี่ยแหละ
มันต้องอย่างนี้เลย
เออไปกันให้หมดนะจบ
แต่ว่าให้คนไอ้คนแพ้นำ
ใช่ใช่ต้องให้ไอเหมืองดำนะ
คนแพ้ต้องทำ อัดคลิปด้วยอัดคลิปด้วย
ได้ได้ได้
โอเคครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ